พอเถอะพี่ ผมไม่เล่นแล้วพี่ ไอ้ปืนเนี้ยผมพูดเลย ผมไม่หยิบมันมาเล่นแล้ว มันอยู่อันไหนนะพี่รอยนัดอะ
คนเบา
มันใช้กระสุนอะไรนะกระสุนทองปะ
กระสุนเขียว
กระสุน7พี่ มั่ว
ร้อยนัดกระสุน5ต้าฟังพี่นะร้อยนัดของเราไม่เท่ากัน
แล้วรอยนัดของพี่
มันเป็นแกตาลิงต้า
ดูผมมีปีกด้วยพี่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ดาบวิ่งไวเนี่ย วิ่งไปตรงนี้ครับผม เพื่อที่จะไปดักยิงคนจากตรงนี้นะครับ ไปดูกันครับว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จไหม
ใครมายืนเท่ตรงนี้เปิดไมค์ออแล้วยืนจ่ออย่างนี้ดิ เฮ้ยตาเราไม่ต้องยิงให้เสียเวลา
พี่ไม่พูดตั้งแต่แรกว่ะพี่ ให้เรานั่งรอทั้งนาน
อุ้ยตาข้างหน้าเลย
เฮ้ยมีคนมา เย้ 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 มันจะมา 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 พี่มันจะมา เมื่อไหร่มันจะมาวะพี่เนี่ยเรารอกันเป็นชั่วโมงแล้วนะ ตอนนี้คือเรารอตั้งแต่เช้าจนมืดแล้วนะพี่ มาแล้วบอกผมนะพี่ บอกผมด้วยนะพี่
พันเต
ผมหลับรอแล้วเนี่ย
อุ้ยตา
เฮ้ยไอพี่
จะมีคนไปยิงวัด จะมีคนไปยิงวัดแน่นอน
อ้าว แล้วที่เรารอดักยิงคนเหรอพี่ อ๋อคือรอให้มันไปยิงบอสแล้วค่อยมาเปิดพี่มาทางซ้ายมาทางซ้ายเราเตรียมลุกขึ้นนั่งยิงพร้อมกันนะพี่1 2 3พอเถอะพี่ ผมไม่เล่นแล้วพี่ ไอ้ปืนเนี้ยผมพูดเลย ผมไม่หยิบมันมาเล่นแล้ว